มลภาวะ
เสียงรบกวนชั่วคราวแบบนี้ คุณใช้นิ้วป้องกันได้ แต่ถ้าเป็นเสียงดังขณะทำงานแบบนี้ คุณต้องใช้เครื่องป้องกันเสียงขณะทำงาน มิฉะนั้นหูของคุณอาจได้ยินเสียงลดลง หรือไม่ได้ยินไปตลอดชีวิต
ด้วยความห่วงใยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม
สวัสดีจ้าอาเม้งได้ข่าวว่าต้องการเด็กๆไปช่วยทำงานที่โรงงานฉันฝากลูกทำงานด้วยสิ
แล้วลูกอายุเท่าไหร่ล่ะ
16 ปีจ้ะ
งั้นพรุ่งนี้ไปหาอาเม้งที่โรงงานนะถ้าทำงานได้อาเม้งจะได้รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาเพราะกฎหมายบอกว่าถ้าใครจ้างเด็กอายุ 15-18 ปีทำงานจะต้องแจ้งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเขตหรือจังหวัดภายใน15 วันแต่ไม่ยุ่งยากหรอก
ด้วยความห่วงใยจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม